วันนี้มาทำ SMAS นะครับ อยู่กับหมอเก๋ครับ ครั้งสุดท้ายที่ทำน่าจะประมาณหนึ่งปีกว่าแล้ว สองปีน่าจะได้ฮะ
ผลยังอยู่
ฮะ หมอเก๋สวยใจดีนะครับ
แหม
เดี๋ยวลองมาดูครับว่าจะยกขึ้นมาได้แค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็ได้ไปทั้งด้านสองด้านแล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าแดงๆนิดนึง แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่อยู่ข้างในนะ แต่ก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่ามันเริ่มขยับขึ้นแล้ว ส่วนคล้อยส่วนย้อยมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้อะไรนะครับ
ตัวนี้เรียกว่า วี แม็ก Focusing Ultrasound นะคะ เป็นเครื่อง HIFU จากเกาหลี การปล่อยพลังงานของเขาจะปล่อยมาเป็น Single Shot ดังนั้นเนี่ยคนไข้จะรู้สึกสบายไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ขึ้นตรงไหนตรงนี้หัวยิงค่อนข้างละเอียด คือลากได้ ตรงนี้เราอยากทำหน้า วี เราก็จะลากประมาณนี้นะคะ
เก็บเหนียงนะครับเก็บเหนียง
เก็บเหนียงใช่ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ปรับพลังงานตามคนไข้ได้
ไม่เจ็บเลยครับ
สบายมาก เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็อาจจะถ้าท่านที่แบบมีปัญหาค่อนข้างเยอะ อาจจะมาซ้ำรอบที่สองได้ รอให้ครั้งแรกเนี่ยผ่านไปสักประมาณหนึ่งหรือสองเดือนนะคะ ผลจะขึ้นเต็มที่ประมาณสามสิบวัน คือวันนี้ก็ขึ้นละนะคะ
เดี๋ยวมาดูผลกันครับ
ได้ค่ะ ดีใช่ไหม
อันนี้ข้างนี้ที่เพิ่งทำเสร็จไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ถ้าสังเกตก็จะขึ้นไปกับข้างข้างนี้นะครับ ตอนนี้หน้าไม่เท่ากันละ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวทำต่อซับอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำแล้วสองข้างนะครับ ถ้าสังเกตก็เนี่ยกรามก็จะชัดขึ้นแหละ เหนียง <laughs> อันนี้อาจจะต้องลดความอ้วนแต่ว่าก็ดูหายไปเยอะนะครับ เดี๋ยวสเต็ปถัดไปก็จะเป็นเรื่องของตัวหน้าผากนะครับ นี่ก็ทำหน้าผากยกเรียบร้อยแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันตาโตขึ้นไม่รู้นะ ลองดูเนาะ ครับ และนี่ก็เป็นผลงานนะครับ ทางฝั่งซ้ายฝั่งขวากรามชัดมากนะครับ เหนียงเริ่มหายไปแล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ Pure and Bright นะครับ ด้วยเทคโนโลยี HIFU แล้วก็ SMAS ผสมกันสุดยอดครับ